สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพามาดูบ้านพร้อมที่ดินขนาด 1 ไร่นะครับ ที่ตำบลรางบัว อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีนะครับ เป็นบ้านพร้อมที่ดินที่ มีต้นไม้ล้อมรอบแล้วนะครับ มีต้นไม้ใหญ่ให้ความร่มเงาเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ตัวบ้านนะครับ มีขนาด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะครับ หลังคานะครับยังดูดีอยู่ตัวบ้านนะครับ ไม่โทรมครับ ข้างๆก็มีเพื่อนบ้านด้วย มีบริเวณเทอร์เรสหน้าบ้านนะครับ เป็นลานนั่งเล่นอีกต่างหากนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้นะครับ ผมมองว่ายังดูดีอยู่มากเลย จุดเด่นของที่นี้ก็คือตรงนี้เลยนะครับ เป็นที่ติดแม่น้ำครับ แม่น้ำตรงนี้เป็นแม่น้ำที่เป็นบึงน้ำขนาดใหญ่นะครับ ให้ความร่มรื่นมากเลยนะครับ มีชานพักนะครับ ริมน้ำไว้นั่งเล่นให้แล้วด้วย โอ้สวยมากเลยนะครับ ดูมีเป็นวิวต้นสนต้นไม้ใหญ่นะครับ เป็นที่ที่ดูดีมากเลยครับ แล้วก็มีบ่อน้ำมีแม่น้ำนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำซอนตาครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลรางบัวนะครับ ซึ่งผมมองว่าเป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่มากนะครับ แล้วในตัวบ้านนะครับ ก็มีการตกแต่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีผ้าม่าน แล้วก็ตัวบ้านดูโปร่งแล้วก็ดูสะอาดมากเลยนะครับ แล้วก็ยังมีเฟอร์นิเจอร์บางส่วนที่เจ้าของบ้านเขาน่าจะเหลือไว้ให้นะครับ ที่ทั้งหมดนี้นะครับที่ผมพูดมาเนี่ยบ้านพร้อมที่ดินขนาด 1 ไร่นะครับ แล้วก็มี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะครับ ราคา 1,700,000 บาทเท่านั้นครับ ถ้าใครอยากมีบ้านพร้อมที่ดินมีเพื่อนบ้านนะครับ แล้วก็อยู่ในแหล่งชุมชนแล้วนะครับ ติดกับถนนบายพาสที่สามารถไปที่สวนผึ้งได้ แล้วก็สามารถที่จะเดินทางเข้าตัวอำเภอจอมบึงได้ไม่เกิน 15 นาทีนะครับ ก็จะเป็นตัวอำเภอจอมบึงที่มีตลาด แล้วก็มีนักศึกษามีมหาวิทยาลัย ราชภัฏจอมบึงนะครับ แล้วก็สามารถเดินทาง ไปที่ตัวเมืองได้ในระยะทางประมาณ 30 กิโลเท่านั้น อำเภอเมืองกับที่นี่ห่างกันประมาณ 30 นาทีครับ ซึ่งไม่ไกลเลย ถ้าใครกำลังมองหาบ้านนะครับ พร้อมที่ดินขนาด 1 ไร่ ติดริมน้ำบรรยากาศดีๆร่มรื่นขนาดนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ด้านล่างนี้ ถ้าใครนะครับชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดถูกใจและกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ผมธีระวัฒน์นะครับ จะคัดสรรทรัพย์สินหรืออสังหาริมทรัพย์ที่ดินบ้านราคาถูกๆนะครับ มาไว้ในช่องนี้ไว้ฝากกดติดตามนะครับ จะได้รับการแจ้งเตือนนะครับ ข่าวสารใหม่ๆ จากทางช่องเรานะครับ ขอบพระคุณมากครับ